ได้ยินเสียงเดินข้างล่างไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟัง ผมได้ยินมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
ตัวอะไรวุ่นวายมาก ใบไม้ไหวเลยนะครับ เจอแบบนี้ขนลุกขนพองเลยนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็พาพี่ FC กลับมายัง บ้านต้นไม้ของพี่ยุงนะครับ ซึ่งเป็นบ้านต้นไม้ที่อยู่บนต้นไม้สูงมากๆเลยนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์เกี่ยวกับการนอนที่สูงที่ต่ำนะครับ เพราะอะไร ถึงต้องนอนที่สูงหรือต้องนอนที่ต่ำเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปอธิบาย บนบ้านต้นไม้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะขึ้นไปผมเคยบอกไปแล้วนะครับ กระเป๋าเนี่ย นะครับ ถ้าเรามีเชือกเนี่ยเราควรผมเตรียมเชือกไว้ด้วยนะเราควรใช้เชือกเนี่ย ดึงสัมภาระหรือกระเป๋าเราขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ทางขึ้นหรือบันไดด้วยนะครับ ว่ามันสะดวกกับการ เอาเชือกขึ้นไปด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับผมนี่ นะครับถ้าไม่สะดวกเราก็จำเป็นต้องแบกกระเป๋าขึ้นไปนะครับ ปัญหาต่อไปคือเราต้องเช็คขั้นบันไดแต่ละขั้นนะครับ เช็คให้ละเอียดนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมพูดเยอะ ก็ ผ่านไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้ล้วนๆเลย เกี่ยวกับการนอนที่สูงแล้วก็ที่ต่ำนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปพูดคุยกันบนห้างเลยไอ้บนบ้านต้นไม้เลยนะครับผม เห็นไหมครับนี่ ขั้นบันไดผุพังไปแล้วนะครับ อันตรายมากนะครับนี่ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ผมจะพามาดูห้างหลังนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้มานานมากแล้วนะครับผม บ้านต้นไม้สิ ผมชอบเรียกว่าห้างเนาะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ นี่หลังคาก็ ยังไม่ผุพังนะครับ แต่ก็อาจจะมีรอยชำรุดบ้างเล็กน้อยนะครับผมส่วนเตานะครับ เตาดูเหมือนเพิ่งจะมีการใช้งานไป เมื่อไม่นานนี่เองนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ นะครับฟากสภาพพื้นคานต่างๆ ก็ถือว่าแข็งแรง สิ่งที่ ต้องซ่อมแซมนะครับ ก็จะมีแต่บันไดนะครับ บันไดบางขั้นเนี่ย มันผุพังไปเยอะนะครับผมมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ หลายๆคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์กันมาว่า ทำไมเข้าป่าไม่นอนที่สูงนะครับ อันนี้ผมจะตอบนะครับผม ทำไมถึงไม่นอนที่สูงนะครับ เพราะว่า ป่าที่ผมอยู่มันไม่มีร่องรอยของสัตว์ใหญ่อย่างเช่นช้าง เสือ หมีกระทิงนะครับโดย 3-4 ชนิดเนี่ยนะครับถ้าเจอรอยเท้ามันเยอะๆเราควรนอนที่สูง นะครับผมถ้าไม่มี เราก็นอนที่ต่ำ ได้นะครับ ถ้าเรานอนที่ต่ำเราก็อย่าไปนอนขวาง แหล่งอาหารสัตว์หรือทางเดินของสัตว์ นะครับผมไม่ใช่ว่าอาจจะนอนที่สูงอย่างเดียวไม่ใช่นะครับผม ส่วนการนอนที่สูงมีผลดีไหมมีนะครับ การนอนที่ต่ำมีผลดีไหมมีนะครับผม นอนที่สูงมีผลเสียไหมก็มีที่ต่ำมีผลเสียไหมมีนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับการนอนที่สูงนะครับพื้นที่ในการ หลบหลีกเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน มันไม่มีนะครับผมหรือถ้านอนบนห้าง ก็มีน้อยนะครับ แล้วก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุเช่นการเผลอเดินตกลงไปนะครับเพราะว่าเราเวลาเรานอนเราตื่นขึ้นมาเนี่ย สมองเราเนี่ย ยังไม่ทำงานเต็มที่นะพูดง่ายๆนะครับเราอาจจะเผลอเดินตกลงไปได้หรือเราผูกเปลนอนบนที่สูง เราตื่นมาปุ๊บเราอาจจะลงไปจากเปลเลยก็ได้ในขณะเดียวกันที่เราคิดว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่เตี้ย นะครับผม ส่วนการนอนที่ต่ำ ผลดีมันคือ เราก่อไฟได้ตลอดทั้งคืนนะครับ แล้วก็เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ เราสามารถจะวิ่งหนีตรงไหนก็ได้ถ้าเรารู้ตัวก่อนนะครับผมเพราะพื้นที่มันกว้างใช่ไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ไหวพริบของตัวเรานะครับผม แล้วก็ข้อเสียคือ เสี่ยงต่อสัตว์ใหญ่นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องใช้ เขาเรียกอะไรประสบการณ์แล้วก็การสังเกตของเรานะครับไม่ใช่ว่า เข้าป่าลึกเราจะนอนที่สูงอย่างเดียวไม่ใช่นายพรานสมัยก่อนนะครับการเขามานั่งห้างเฝ้าสัตว์เนี่ยทำไมถึงไม่ลงจากห้างห้ามลงจากห้างกลางคืน มันเป็นเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ย แสงไฟฉายเขาไม่ได้สว่างเหมือนสมัยนี้แม้สมัยนี้ก็ไม่ควรลงนะครับเพราะว่าเรามองได้ไม่เห็นเหมือนกลางวันนะครับผมนั่นคือเหตุผลแรกของการห้ามลงจากห้างในเวลากลางคืนนะครับผมแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งห้ามฉี่ลง จากบนห้างหรือบนที่สูงลงไปมันเป็นเพราะว่าในพันสมัยก่อนนะครับเขามานอนห้าง ถ้าเขาฉี่ลงไปอย่างนั้นน่ะสัตว์จะได้กลิ่นฉี่ของเราแล้วก็สัตว์จะไม่เข้าใกล้นะครับผมแต่ถ้าการนอนเพื่อหลีกเลี่ยงสัตว์ป่า ฉี่ได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ควรฉี่นะครับผมก็ไม่ควรฉี่หากระบอกไม้ไผ่ขวดแล้วก็ได้ฉี่เก็บไว้ถ้าปวดหนักจะถ่ายยังไง หลายๆคนถามมาไม่ได้ครับผมถ้าเวลากลางคืนไม่ได้ถ้าจะลงไปต้องมีเพื่อนนะครับผมแล้วต้องมีอาวุธที่ป้องกันตัวในระยะไกลได้ไม่ใช่มีดนะครับอาจจะเป็นณระยะไกลผมพูดแค่นี้ก็น่าจะรู้นะครับผม ผมเห็นหลายคอมเมนต์มากผมตอบไปไม่รู้จะตอบยังไงแล้วนะครับก็ยังมีคอมเมนต์แบบนี้มาอยู่เรื่อยๆแล้วก็เยอะขึ้นบางทีนะครับผม การนอนในป่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่านอนที่สูงมันจะปลอดภัยนอนที่ต่ำมันจะไม่ปลอดภัยไม่ใช่นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประเด็นการนอนที่สูงที่ต่ำทำไมไม่นอนที่สูงทำไมไม่นอนที่ต่ำนะครับผม ก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับผมก็ ผมตอบให้ทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แต่ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาคอมเมนต์พูดคุยกันแม้ผมไม่ได้ตอบแต่ผมอ่านนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม บางคอมเมนต์เนี่ยอย่างเช่นพี่ยุงไปไหนอย่างเงี้ยผมตอบไปแล้วบางทีพี่ยุงเนี่ยนะครับต้องอยู่ดูแลครอบครัวนะตอนนี้พี่ยุงกำลังจะมีสมาชิกใหม่1คนนะครับกำลังจะมีนะยังไม่มีนะครับก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่พี่ยุงไม่ค่อยได้เข้าป่าเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง ทำไมเข้าป่าไปคนเดียวทำไมไม่ชวนเพื่อนไปด้วย มันเป็นเพราะว่าทุกคนมันว่างไม่ตรงกันเสมอไปนะครับบางครั้งก็ว่างตรงกันบางครั้งก็ว่างไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีงานมีการมีหน้าที่เป็นของตัวเองที่ต้องทำบ่อยครั้งนะครับผมจะเข้าป่าคนเดียวนะครับกลัวไหมก็มีกลัวบ้างแหละนะครับยอมรับว่าก็มีกลัวบ้างกลัวอะไรกลัวสัตว์ป่านะครับอย่างเช่นพวกงูตะขาบแล้วก็สัตว์ที่ใหญ่ขึ้นกว่านั้นพวก หมีอะไรพวกนี้นะครับผม ก็กลัวก็มีกลัวบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ สติแล้วก็ไหวพริบเรานะครับไม่ว่าเราจะเจอได้ยินอะไรเนี่ยก็เราก็สังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าเราได้ยินเสียงอะไรเราส่องได้เลยนะครับส่องได้เลยแต่ถ้าเจอ คนเดินส่องสัตว์เนี่ยเราควรสมมุติว่าผม นอนอยู่ที่ต่ำหรือที่สูงก็ตามนะครับเราเจอแสงไฟฉายเนี่ยเราควรเปิดไฟให้เขาเห็นนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้าเขากำลังจะล่าสัตว์แล้วสัตว์ตัวนั้นอยู่ในรัศมีของ กระสุนเนี่ยนะครับระยะกระสุนเนี่ยมันอยู่ในรัศมีเดียวกันกับเราหรืออยู่ระดับเดียวกับเราถ้าเขาเกิด ยิงขึ้นมาเนี่ยนะครับมันโดนเราได้นะครับผมทั้งที่ดีเปิดไฟไว้ไม่ใช่ว่าเราเห็นคนแล้วเราไม่ทักไม่ใช่นะอยู่ในป่าเนี่ยเห็นคนเราต้องทักนะครับโจรปงโจรป่านี่มันเป็นนิทานไปแล้วนะครับมันไม่ใช่สมัยเมื่อยุคอะไรอะยุค50ยุค70ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อีกแล้วนะครับผมสมัยนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับป่าลึกแค่ไหนก็ตามนะครับโจรป่าเนี่ยมันอยู่ได้ไม่ลึกมากเท่าไหร่หรอกนะครับ มันอยู่ไม่ไกลจากชุมชนหรอกเดินไปก็ 2-3 ชั่วโมงถึงนะครับผมแต่สมัยนี้มันไม่มีแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ชาวบ้านนะครับที่เขายังดำรงชีวิตเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ในป่าลึกนะครับก็ยังมีอยู่นะครับผมอย่างเช่นพวกชาวกะเหรี่ยงนะครับก็มีเยอะนะครับมีเยอะโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเรามีเยอะมากนะครับดังนั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับผม เราเข้าป่าเนี่ยเราเจอคนผมเวลาผมเข้าป่าผมเจอคนเนี่ยผมดีใจนะครับผมจะชวนเข้ามาดื่มกาแฟดื่มกาแฟยังผมจะก่อไฟนะครับ แล้วก็ต้มน้ำร้อนชงกาแฟดื่มกันนะครับเป็นการทักทายนะครับผมเป็นการทักทายของชาวกะเหรี่ยงนะสำหรับผมของคนเดินป่าแหละไม่ใช่แค่ชาวกะเหรี่ยงนะครับเวลาผมเจอใครหรือน้องๆทุกคนแหละเวลาเข้าป่าเราเจอใครเนี่ยเขาจะ ทักทายแล้วก็ชวนดื่มกาแฟถ้ามีขนมนมเนยแล้วก็แบ่งกันกินอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบว่าไปไหนมาไหนไปทำอะไรอะไรอย่างนี้ก็มีแค่นั้นนะครับบางคนก็ให้ถ่ายบางคนก็ไม่ให้ถ่ายนะครับผมเขาก็ต้องรักษาความเป็นส่วนตัวของเขาไว้นะครับผมนั่นแหละนะครับ ก็เวลาจะดูจะเสพสื่ออะไรใดๆมันต้องดูความเป็นจริงในปัจจุบันด้วยนะครับเวลาเราจะเชื่ออะไรนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าผมเข้าป่าเจอสิ่งลี้ลับไหม ผมไม่แน่ใจว่าเจอหรือเปล่านะครับได้ยินเสียงอะไรเงี้ยแต่เราส่องไม่เจอบางทีเนี่ยมันน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรหนูเงี้ยหนูตัวใหญ่ๆในป่านะครับมันตัวเล็กอะนะมันตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่า มันยังเล็กอยู่ที่เราจะมองเห็นได้ง่ายนะครับเพราะว่าป่ามันรกนะครับผมนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ผมได้ยินเสียงแล้วส่องไม่เจอน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมแต่บางทีเนี่ยได้ยินเสียงเดินเสียงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ส่องไม่เห็นนะครับเสียงไม้หักอะไรพวกนี้นะครับผมส่องไม่เจอตัวอันนั้นก็แปลกใจเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดว่ามัน เป็นสิ่งลี้ลับใดๆนะครับผมก็เฉยๆนะครับผมบางคนเขาคอมเมนต์ถามว่าได้พกเครื่องรางของขลังไหมเวลาเข้าป่า ผมไม่มีเครื่องรางของขลังนะครับ ผมไม่มีเลยสักอย่างหนึ่งนะครับผมใช้ทักษะและความรู้ล้วนเลยนะครับ ผมไม่มีนะครับผมแล้วก็หลงป่าเขาบอกว่า ให้ อะไรนะไหว้เจ้าที่เจ้าทางอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมปฏิบัติแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่า มันขัดกับหลักความเชื่อของผมนะครับผมโอเคเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกันละกันเอาเป็นว่าผมทำไม่ได้แล้วก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าเข้าป่านอนห้างตอนเช้าเก็บของกลับ คือมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังผมต้องการถ่ายให้บรรยากาศสำหรับคนที่เขาอยากเสพบรรยากาศไม่ว่าจะบนห้างริมลำธารบนเขาในป่าป่าดิบชื้นป่าไผ่อะไรพวกนี้นะครับผมในป่าขึ้นชื่อว่าในป่านะครับ ผมต้องการจะถ่ายให้เขาดูบางคนเขาไม่มีโอกาสได้เข้าป่านะครับผม ก็ ถ้า คุณชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่พัฒนาคือไม่พัฒนาผมไม่เข้าใจไม่พัฒนาคือเรื่องในป่าเนี่ยมันมีอีกเยอะนะครับที่ผมต้องการจะสื่อ นะครับผมต้องการจะถ่ายทอดออกมานะครับเป็นความรู้ผมว่าหลายๆคนเนี่ย เขาต้องทำงานประจำนะครับมีหน้าที่การงานที่ไม่มีเวลาที่จะเข้าป่านะครับเขาก็อยากจะรู้ก็มีนะครับบางคนอยากจะมานอนป่าผมก็มีแต่ถ้าผมมีเวลาก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับผมทุกๆท่านนะครับแต่ก็ต้องติดต่อล่วงหน้ากันไว้นะครับผม ก็เวลาผมก็ไม่ค่อยจะมีกันเท่าไหร่หรอกนะครับอาทิตย์หนึ่งผมก็จะว่างสักวันสองวันว่างก็อยู่กับลูกอย่างที่เห็นกันนะครับผม บางคนเขาบอกว่าเอ๊ะไม่ลงคลิปเหรอทำไมหายเงียบไปเลยผมลงแต่ว่าทางระบบมันไม่แจ้งเตือนนะครับดังนั้นเราต้อง เข้าไปในช่องนะครับพิมพ์ชื่อช่องแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปดู นะครับว่ามีคลิปใหม่ลงหรือเปล่าเพราะบางทีผมอัพคลิปไปเนี่ย 2-3 วันนู่นกว่าจะแจ้งเตือนไปนะผมก็งงๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมก็เลย โพสต์แซวออกไปนะครับว่า ยอดวิวตกนึกว่า AI ปิดกั้นแต่ที่ไหนได้ FC เริ่มเกลียดเราอันนี้มันก็เป็นนิสัยของผมนะครับที่ผมชอบหยอกๆเล่นผมเป็นคนขี้เล่นนะครับผม หลายๆคนก็มาคอมเมนต์แต่ว่าผมไม่ได้คิดมากหรอกแต่ผมแค่อยากอธิบายในมุมของผมนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ไม่เข้าใจนะครับผม พี่ๆหลายๆคนก็บอกไม่ได้เกลียดหรอกก็ขอบคุณนะครับผมก็ ผมว่าพี่ๆ ไม่ได้เกลียดหรอกผมมันได้ไอ้แคปชั่นนี่มาจาก คุณลุงท่านหนึ่งนะครับที่เขาก็เป็น influ คนหนึ่ง influ สายตลกนะครับผมก็แล้วเอามาโพสต์เล่นๆแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะนอนที่นี่คนเดียวนะครับมาคนเดียวก็นอนคนเดียวนะครับผม ก็ผมไม่ได้เอาอาหารอะไรมาประกอบที่นี่หรอกนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยมัน ประกอบอาหารลำบากนะครับฟืนมันต้องขนขึ้นมาอีกผมเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแหละไม่ใช่มันพร้อมนะครับแต่ถ้ามันมืดๆมาเมื่อไหร่ก็ต้องน่าจะต้องก่อไฟไล่ยุงสักหน่อยนะครับผม ห้างตรงนี้นะครับ ข้างล่างหมูป่าเยอะมากนะครับบริเวณข้างหลังนู่นนะครับรอยหมูป่าเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ เก้งกวางก็มีนะครับรอยมีเยอะมากแต่ว่าพวกกระทิงช้างพวกหมีพวกเสือไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มี ตรงนี้มันอยู่บนยอดเขาสูงนะครับแล้วก็มันไม่ใกล้แหล่งน้ำนะครับผม ก็ คงหวังว่าคงเคลียร์กันนะครับผมสำหรับคนที่บอกว่าผมพูดมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือจะให้ผมทำไงดีอะนะครับคือในสไตล์ของช่องผมอะผมต้องการอธิบาย นะครับผมไม่ได้มาเล่นละครใบ้เข้าใจไหม ผมต้องการอธิบายนะครับต้องการอธิบายให้คนที่เขาอยากรู้นะครับ แต่สำหรับคนที่เขาไม่อยากจะฟังหรือเขารู้อยู่แล้วหรือเขาไม่อยากจะรู้เนี่ยก็ผ่านไปได้เลยนะครับผม มันก็เป็นสิทธิ์ของ คนดูนะครับว่าอยากจะดูช่วงไหนหรือไม่อยากจะดูช่วงไหนนะครับผมถ้ากอผ่านมากเกินไปเนี่ยมันจะไม่มี มันจะไม่รู้เลยเกี่ยวกับคลิปนั้นนะครับมันจะได้ดูเฉพาะไอ้ไฮไลท์นะครับผม แล้วก็บางทีเนี่ยผมตอบนะครับผมตอบพี่ FC เวลาหลายคนเนี่ยนะครับตอบไปในวิดีโอผมดูผมรู้เลยว่าการรับชมของ พี่ FC บางคนนะครับ มีการกดข้ามมากเกินไปจนไม่ได้ฟังในสิ่งที่ผมตอบไปแล้วนะครับ มันก็เลยมีคอมเมนต์ที่ซ้ำๆเข้ามาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามัน บางคนก็เป็นพี่ๆคนเดิมๆมาคอมเมนต์ในคอมเมนต์เดียวกัน นะครับผมในหลายๆคลิปนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าการกอมากเกินไปถ้าเอาพูดง่ายๆนะ ถ้าอยากจะรับรู้อยากจะรู้ข้อมูลที่ผมจะ ถ่ายทอดออกไปก็อย่าไปกอนะครับถ้ากอก็ไม่ได้รู้แค่นั้นเองนะครับโดยเฉพาะเวลาที่ผมจะเข้าป่าลึกอะไรเงี้ย ผมจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆสอดแทรกมาเสมอนะครับผมไม่ได้มาถ่าย แบบว่าคนดูไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับได้บางคลิปมันก็ได้แต่บรรยากาศแหละมันไม่ได้มีความรู้ในนั้นนะครับ บางคลิปก็ได้ทั้งทักษะในการเลือกวัสดุในการมาสร้างที่พักนะครับสังเกตพื้นที่นะครับผมอาจจะเป็นพืชพันธุ์ต่างๆที่กินได้และกินไม่ได้ นะครับแล้วก็เป็นพืชพันธุ์ต่างๆที่อันตรายอะไรพวกนี้นะครับผม นั่นแหละการเข้าป่าของผมผมอยากจะสื่ออยากจะถ่ายทอดแบบนี้ออกไปนะครับผมไม่ได้ มายังไงจะพูดยังไงดี ผมไม่ได้มาเล่นละครบ้าพูดง่ายๆอันนี้ผมยังพูดตรงไปตรงมาน่าจะโกรธผมก็ห้ามไม่ได้นะครับผมก็ผม จริงๆเจตนาผมงั้นจริงๆนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะนอนพักแล้วนะครับอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับผมว่าคืนนี้ผมน่าจะหนาวสั่น <laughs> นอนบนต้นไม้ มันหนาวนะกลางคืนมันหนาวมากนะครับ กลางคืนเนี่ยอากาศมันน่าจะเย็นกว่านอนข้างล่างนะครับผม ตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วนะครับ บรรยากาศเนี่ยรู้สึกวังเวงไงก็ไม่รู้นะครับผม การนอนป่าคนเดียวมันก็มีความรู้สึกแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผม ส่วนอากาศก็เริ่มเย็นลงทีละนิดทีละหน่อยนะครับผมคาดว่าหลังเที่ยงคืนเนี่ย น่าจะหนาวกว่านี้แล้วก็อากาศเย็นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมานอน รับบรรยากาศบนห้างหรือบนบ้านต้นไม้หลังนี้กับผมในค่ำคืนนี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ราตรีสวัสดิ์นะครับ
ได้ยินเสียงเดินข้างล่างไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟัง ผมได้ยินมาสักพักใหญ่ๆแล้ว เสียงใกล้เข้ามาในใต้ห้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ไฟส่องดู มันคือตัวอะไร ตัวอะไรวุ่นวายมาก ใบไม้ไหวเลยนะครับ ผมวิ่งฝั่งนี้แหละ ตัวอะไรอะ เจอแบบนี้ขนลุกขนพองเลยนะครับ ช่างมันเถอะ ปิดไฟเข้านอนดีกว่า ไม่รู้ตัวอะไร มันทั้งแปลกทั้งประหลาดนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะปิดไฟนะครับ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาตัดไม้อยู่ข้างล่างนู่นนะครับ ดังอยู่หลายทีเหมือนกันนะครับ หลังจากผมปิดไฟได้สักพักหนึ่งก็มีเสียงเดินใกล้ๆนะครับ เริ่มใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ผมก็เลยได้เอามือถือขึ้นมาถ่ายนะครับเอากล้องขึ้นมาถ่าย มันแปลกตรงที่ว่า วิ่งลอดใต้ห้างแต่ส่องไม่เจออะไรเลย ผมนึกว่าเก้งกวางที่แรกอะนึกในใจไม่เก้งก็กวางแน่ๆนะครับ พอส่องไปไม่เจออะไรเลย นู่นเสียงฟันไม้ดังมาจากฝั่งนู่นนะครับ ส่วนเสียงเดินครับ ผมเริ่มได้ยินมาจากฝั่งนู่นครับ เริ่มใกล้เข้ามาใกล้เข้ามานะครับ พอเปิดไฟฉายจริงๆไม่เจอเลย โอเคผมขอนอนต่อนะครับ ตอนนี้ โอ้ ตี 4:30แล้วนะครับ บอกเลยว่าอากาศเนี่ยหนาวมากนะครับผม โอ้ย หนาวจริง ผมขอนอนต่อก็แล้วกันนะครับผม ก็บ๊ายบายครับราตรีสวัสดิ์นะครับ